I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I
ชนบทเชียงราย หนึ่งศูนย์สองสอง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับพบกับผมเช่นเคยกับเชียงรายขายที่ดินนะฮะ on Facebook กับ on YouTube นะฮะ ตอนนี้เราอยู่แยกวัดร่องขุ่นนะฮะ ตรงถนนพหลโยธินนะครับ เพื่อไปดูเอ่อเป็นที่ที่สวนนะลูกค้านะ หกไร่สองงานนะฮะแปดล้านเก้าแสนบาทนะฮะ อยู่ ป่าอ้อดอนชัยนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะ โดยแปลงนี้ห่างจาก วัดร่องขุ่นตรงนี้ฮะลูกค้าขวามือนี่เนาะ ประมาณห้านาทีนะฮะหรือ สองจุดหก กิโลเมตรฮะ ตรงไฟแดงฮอนด้าเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะฮะ ตรงถนนเข้าหมู่บ้านเลยนะฮะ ก็การเดินทางใช้ถนนพหลโยธินนะครับหรือถนนหมายเลขหนึ่งนะฮะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทเชียงราย หนึ่งศูนย์สองสอง
ต่อไปเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะฮะ เข้าสู่ถนนทอไอชรนะฮะหนึ่งศูนย์สองสองทางหลวงชนบท
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทเชียงราย
เข้าไปอีก
หนึ่งศูนย์สองสอง อีกหนึ่งกิโลเมตร
สองจุดสี่ กิโลเมตรนะลูกค้านะเดี๋ยวเราข้ามสะพานแม่ลาวตรงนี้นะฮะ แปลงนี้มีไฟฟ้าน้ำประปาครบครันมีบ้านให้สองหลังนะลูกค้านะแล้วก็มีสระน้ำนะฮะ มีต้นผลไม้นะฮะไว้ให้บางส่วนนะลูกค้า ก็อยู่ตำบลป่าอ้อดอนชัยอำเภอเมืองเอ่ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะ เดี๋ยวเราเดินทางบนเส้นนี้อีกไปอีกประมาณสองกิโลเมตรหรือสี่นาทีก็ถึงที่ดินเลยฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะเป็นยังไงนะฮะ อ่ะตอนนี้เราผ่านถนนคันชลประทานนะลูกค้านะฮะไปอีกประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรหรือสามนาทีนะฮะ
ขับต่อไปอีกแปดร้อยเมตร
ก็อีกแปดร้อยเมตรเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะลูกค้านะเป็นหมู่บ้านนะฮะ แปลงนี้เอกสารโฉนดอยู่ประมาณ สี่ห้า ใบนะลูกค้านะครับ ก็ห่างจากถนนคอนกรีตประมาณ ยี่สิบ เมตร เป็นถนนทางการเกษตรนะครับลูกค้า ผ่านถนนคันชลประทานตรงนี้นะฮะ
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวเราจะเซลเลี้ยวซ้ายตัวนี้ก็มีบ้านจัดสรรขึ้นเยอะเหมือนกันนะลูกค้านะนี่แถวนี้นะใกล้สถานที่ท่องเที่ยวมากมายฮะเช่นวัดร่องขุ่นนะฮะแล้วก็สิงห์ปาร์คนะลูกค้า ก็ไม่ไกลจากเซ็นทรัลพลาซ่านะฮะ
เลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปอีกห้าร้อยเมตรนะลูกค้านะครับก็เข้าสู่หมู่บ้านนะฮะ
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
เนี่ยหมู่บ้านจัดสรรก็ขึ้นเริ่มขึ้นมาตรงนี้แล้วฮะลูกค้าก็เข้าสู่หมู่บ้านนะฮะ เอ่อบ้านสันปากกอนะฮะ เออสันปากกอหมู่ยี่สิบห้านะฮะ
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ตำบลป่าอ้อดอนชัยนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายฮะ เดี๋ยวเราเลี้ยวนี้เข้าไปซอยสองตรงนี้ครับลูกค้า อ่าโครงการจะเทคอนกรีตตรงนี้นะปีหน้านะครับเทศบาลจะมาเทให้นะลูกค้านะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
ที่ดินเราอยู่สุดซอยเลยนะครับลูกค้า อ่ะเนี่ยแปลงนี้ถึงแล้วนะลูกค้านะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะเป็นยังไงนะครับ
ได้เที่ยว
อ่ะเราเลี้ยวเข้ามาจากถนนคอนกรีตในหมู่บ้านนะนี่หมู่บ้านเลยนะ
สันประกอบ
สันปักสันปักกอนะฮะหมู่สิบห้าเนาะ
จ้ะ
เลี้ยวเข้ามานะฮะจากถนนคอนกรีตนะฮะมาสู่ที่ดินแปลงนี้ไม่ไกลนะฮะ ประมาณ
โครงการคอนกรีตมาละ
ฮะ
โครงการถนนคอนกรีตมาละสี่เมตร
อืม
เดี๋ยวน่าจะปีหน้า
ครับผม ก็ประมาณ ร้อยเมตรเนาะ
จ้ะประมาณนั้นแหละไม่เกินไม่เกิน
แปดสิบเมตรประมาณนี้ฮะ เข้ามาก็เจอบ้าน บ้านนี้หนึ่งหลังใช่ไหม
จ้ะหนึ่งหลัง
อันนี้กี่ห้องนอนครับเนี่ย
อันนี้ อันนี้สามห้องนอนแล้วก็ห้องรับแขกหนึ่งห้องห้องน้ำหนึ่งห้องข้างใน
อืม เป็นบ้านเนาะฮะ หลังเล็กชั้นเดียวเนาะ
จ้ะชั้นเดียว แต่ก่อนมาอยู่กันแค่สองสามคน อยู่นิดเดียวพอคนมาเพิ่มก็เออต่อไป <laughs> เรื่อย
อันนี้ขายอยู่ที่ไอ้แปดล้านเก้าใช่ไหมพี่
ๆจ้าแปดล้าน
หกไร่สองงานเนาะ
จ้า
มีกี่โฉนดนะสี่
สี่พื้นเพราะว่าแบ่งแบ่งเป็นเส้นถนนเนี่ยเข้าไปถึงที่ข้างในที่เราแบ่งเอาไว้
อัน อ๋อ เส้นเส้นถนนนี้ก็คือโฉนดอีกโฉนดหนึ่งนะ
จ้าจ้าเนี่ย
อันนี้เป็นทางสาธารณะเนาะ
สาธารณะ
อืม
มาที่เราเราก็เลยแบ่งแบ่งเอาไว้เผื่อวันหน้าทำเป็นที่ถนนส่วนบุคคลได้เลยจ้ะ
อ๋อครับผม
กว้างสี่เมตรเหมือนกัน
เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนพี่
จ้ะได้ได้
นี่ในส่วนของหน้าบ้านเนาะ
<laughs> นี่แค่
อันนี้เป็นโรงอะไรนะ
เก็บแค่ของอุปกรณ์การเกษตร
อืม
จ้ะ ทำสวนเล็กๆน้อยๆ
ทำสวนทั่วไป
จ้ะ ปลูกต้นมงต้นไม้ไว้ดูเฉยๆเนี่ย
เป็นบ้านสวนลูกค้านะมีบ้านสองหลังนะ
จ้ะ
โรงเก็บอุปกรณ์ หนึ่งหนึ่งโรงนะอันนี้ก็เก็บอุปกรณ์ทั่วไปเนาะ
จ้ะ แค่กันฝุ่นกัน
ในส่วนนี้กี่ไร่นี่พี่
จ้ะ
ในส่วนนี้กี่ไร่ครับนี่
ส่วนอันนี้สองไร่ปลาย
สองไร่ปลาย อันนี้ก็มีไม้สักให้เนาะ
ไม้สักหมดเลย
บางส่วน นี่ครับมีไม้สักให้บางส่วนนะลูกค้านะ นี่ในส่วนของผลไม้เนาะ
มะม่วงมะม่วงอะไรก็ปลูกไปแหละ
ปลูกไว้กินนะไหม
จ้ะปลูก
ปลูกกินทั่วไป เนี่ยเป็นไม้สักนะลูกค้านะ มีต้นกล้วยนะฮะลูกค้าบรรยากาศก็ติดวิวทุ่งนานะฮะ ก็ ก็มีต้นทุเรียนต้นมัง อ่าต้นเงาะทั่วไปนะลูกค้านะ แต่ตัวนี้มันไม่ได้ตัดหญ้านะฮะ ต้นสักนี่ให้หมดนะฮะ กล้วยนะฮะลูกค้า
อ๋อนะ
อันเนี้ยอันนี้ของพี่ไหม
นั่นแหละตรงส่วนที่มันแหลมๆไปเนี่ย
อันนี้ของพี่เหรอ
จ้ะของเรา มีแค่กอไผ่เนี่ยกอไผ่แล้วก็เลยถึงต้นมะม่วง
อ๋อ
จ้ะตรงเห็นเสาไหมน่ะ
อ๋อเสานี้ใช่ไหม
จ้าจ้าจ้า
อันนี้เขาเขามาใช้ทางเข้าเหรอไง
ไม่ไม่เรานี่แหละเดินเองเราเดินออกมาแอวหาเขา
อ๋อเป็นเพื่อนพี่น้องกัน
จ้า
ด้านหลังก็ติดทุ่งนาเนาะ
จ้าไปทุ่งนาแปลงนู้นก็หมู่บ้านจัดสรร
มีบ้านจัดสรรขึ้นเลยเนี่ยลูกค้า
โครงการสองกับสามกำลังมาละ
อืม
เริ่มมา
ตัดหญ้าตัดอะไรนิดหน่อยตกแต่งนิดหน่อยก็สวยเนาะ
ใช่
ถ้าติดลำเหมืองนะเนี่ย
มีลำเหมืองลำเหมืองนี่ไม่ได้เขตของเราของเราแค่ต้นไม้เนี่ยแล้วก็มีลำเหมืองขั้น
อืม ครับผม
กว้างประมาณเมตรเมตรกว่า
อืม เมตรกว่าเนาะ
จ้ะ
โอเค
ก่อนทำสวนดอกข้างหลังเนี่ยดอกเบญจมาศดอก อะไรอะ
อันนี้คือสวนที่เป็นสวนนะฮะลูกค้านะ
ดอกกุหลาบ ตลาดสิริกรน่ะ
กำลังพัฒนากำลังตัดยงตัดหญ้าอยู่
จ้ะ ใส่รถไถละรถไถมาไถละ แต่คนงานตัดหญ้ายังบ่มี
อยู่กันกี่คนนะพี่
อยู่กันห้าคน
โอ้บ้านเลย
อันนี้ลูกลูกเขาเพิ่งกลับมาจากปิดเทอม
อืม
มาจากมช
ครับ
สองคนเนี่ย อีกคนนึงจบมหาลัยละ
อืม
ช่วงนี้ปิดเทอมกัน
อันนี้ส่วนของบ้านหลังที่สองคือหลังนี้
จ้ะ
เป็นบ้านชั้นเดียวนะลูกค้านะ
จ้ะบ้านชั้นเดียว
นี่ก็มีสระบัวสระน้ำ
จ้ะพอลูกไม่อยู่ก็นอนอยู่คนเดียวเนี่ย
ตอนนี้ลูกไหน
จ้ะ
ลูกลูกอยู่ไหนฮะ
ลูกเขาก็ไปเรียนกันไงมหาลัยคนหนึ่งแม่ฟ้าหลวงคนหนึ่งมชคนหนึ่ง อันนี้มชเพิ่งจบปีนี้แหละ ปลาอย่างนักเลยเนี่ยน้ำ
นี่นะ
จ้ะ
ปลาเลี้ยงเหรอ
ไม่ได้เลี้ยงมันเข้ามาเอง
อืม
ปลานาเข้ามาจากร่องอ่ะเราเปิดร่องไว้นิดนึงประมาณนิดนึง
ปลานา โอ้เข้ามาเลย
เดี๋ยวหน้าเดือนหน้าก็จะสูบ
มี สูบเอาละ นี่ก็สูบเนี่ย
อันนี้ก็ปลานักเหมือนกันดูน้ำด้วยนะตอนแรกมันน้ำใสไงพอปลามันนักแล้วน้ำมันเลยขุ่น
อืม อ่า
ถ้าไม่อยากให้มีปลาก็สูบน้ำออกเดี๋ยวก็ใสเงี้ยว
มีอะไรนะเขาเรียกว่ามีสระน้ำให้สองสระเนาะ
จ้ะ
มีพื้นที่ว่างอีก โฉนดโฉนดนี่ไม่ไม่ติดภาระไหมพี่
อ๋อโฉนดถือธนาคาร
อยู่ธนาคารเนาะ
จ้ะแต่ไม่มีปัญหาคุยกับแบงค์แล้ว
ไม่มีปัญหา คุยออกมาได้เลยเนาะ
จะออกได้เลยเพราะว่าไม่มีปัญหา
ครับผม อันนี้คือส่วนของรถไถมากรีดเมื่อวานนี้ใช่ไหม
<laughs> วันก่อนนี่ได้สามสี่วันละ จริงๆเอาคนตัดหญ้าแล้วมันจะโล่งหมดเลยนะสวยแต่ที่ยังไม่ได้หาคนตัดหญ้ามาเลย
อ่า บรรยากาศดีนะครับลมเย็นสบายเลยนะ
จ้ะ
บ้านสวนนะลูกค้า มีสระนะ
เช้าพระอาทิตย์ขึ้นอ่ะสวยอยู่เนี่ย
อืม
เราตอนแรกจะทำแคมปิ้งไงแล้วก็เตรียม ปลูกบ้านจะปลูกทำห้องข้างหลังที่ถมไป
ใกล้กับวัดร่องขุ่นนะลูกค้านะ ใกล้กับถนนพหลโยธินไม่ไกลนะลูกค้า ไม่ถึงสองโลนะฮะ
เดี๋ยวออกไป
อืม
ห้านาทีก็ถึงแล้ว อยู่ข้างในเพราะว่าเราทำสวนดอกไม้ไงเราก็
นี่คือส่วนบ่อปลาที่บ่อปลาใหญ่เนาะบ่อปลานี่กินกี่พื้นที่ไปกี่ไร่เลย
จ้ะ ก็กว้างกว้างยี่สิบยาวสี่สิบ
อืม
ไม่ไม่ถึงไร่
ไม่ถึงไร่เนาะ
จ้ะ แล้วก็ไม่ได้ลึกมาก ก่อนทำการเกษตรไงก็เลยต้องมีบ่อ
มีบ่อเนาะ
จ้ะสูบน้ำเอาใส่ปลูกต้นไม้ดอกไม้
ซื้อแปลงนี้ซื้อร่วมทุนด้วยกันเนาะพ่อแม่พี่น้องหรือญาติพี่น้องเนาะ
ของเราคนเดียวค่ะ
อืม
เป็นที่ชื่อเราคนเดียว
อ๋อชื่อพี่คนเดียวเนาะ
จ้ะ
สาเหตุที่ขายมันจะไปย้ายไปอยู่อีสานใช่ไหมพี่
บ้านอยู่อีสานบ้าน
บ้านอยู่อีสานนะ
อยู่อีสานก็ยังอยู่เนี่ยยังไม่ยังไม่ขายไงอยากกลับไป
อืม
หลังใหญ่ แต่ตาไม่อยากจะกลับแกอยากกลับไปตายอยู่นู่นว่ะ ญาติพี่น้องอยู่นู่นหมด มาอยู่นี่ไม่รู้ไม่มีใครอ่ะ
อันนี้วนได้ไหมวนออกนี่ได้ไหม
ได้ แต่มันจะเป็นไอ้นั่นไงเป็นเป็นเนิน
อ๋อรกหน่อย อันนี้เป็นที่พื้นที่ว่างนะสำหรับเพาะปลูกได้นะลูกค้านะ
จ้ะ
หรือว่าสร้างบ้านต่อได้เลยนะฮะ
ตรงนี้ถมไป
อากาศดีครับติดทุ่งนาเนาะ
จ้ะรอบ ข้างหลังนี่เขาเป็นที่ตาบอดกันแบบถ้าเราวันหน้าเราจะขยายซื้อฮะ
ชุมชน โอ้ แล้วเขาเข้าได้ไงอะ แล้วเขาเข้าไปทำนาไง
เขาอ้อมไปข้างหลังนู้น
อ้อมไกลมาก
เออถ้าถ้าถ้าเราจะซื้อต่อนี่ก็ได้ราคาเบาๆได้ราคาไม่แพงไงเพราะเขาไม่มีทางเข้าออกเนาะ
อืม ไม่มีทางเข้าออกเนาะ
จ้ะ เขาจะถามขายให้อยู่แต่เรา
<laughs> ไม่ไหวอะ <laughs> เราก็จะขายแล้ว
ไม่เอาแล้วเรา ดูแลไม่ไหวเราก็จะขาย
อืม อยู่บ้านเอ่อตำบลป่าอ้อดอนชัยนะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะ แปลงนี้ไม่ไกลตัวเมืองเนาะ
ไม่ไกลสิบสามโล
สิบสามกิโลนะฮะห่างจากตัวเมืองเชียงรายนะลูกค้าการเดินทางก็ใช้ถนนพหลโยธินนะลูกค้ามาทางวัดร่องขุ่นนะฮะลูกค้า
จ้ะ ห่างจากวัดร่องขุ่นก็ไม่ถึงสองโลนะ
ครับ
ออกไปแป๊บเดียวถึงแล้ว อากาศดีอยู่เนี่ยตอนเช้านี่ดูพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยเนี่ยจะสร้างบ้านตรงนี้ไงตอนแรกอ่ะที่ถมไว้เนี่ย
อืม เออ อันนี้ถมมาแล้วจะสร้างบ้านตรงนี้นะลูกค้า
จ้ะเตรียมไปหมดแล้วปรับพื้นที่แล้ว
อันนี้ก็ทำสวนทำเนี่ยทำตกแต่งเป็นเนาะ
จ้ะ จ้ะ แต่ที่อันนั้นก็ถมเหมือนกันนะถมหมดเลยนะ
ถมหมดเลยใช่ไหม
จ้ะสูงหมดเลยไม่ใช่ที่นาเพราะน้ำน้ำนี่ไม่เคยท่วม
อื ม น้ำไม่เคยท่วมเนาะ
ไม่ท่วมไม่ท่วม
นานี่เคยท่วมไหม
น้ำนาก็ไม่ท่วม
อืม
ก็แค่เขาปล่อยน้ำมาตามลำเหมืองอ่ะแถวนี้น้ำไม่เคยท่วมเลยฝั่งเนี้ย
ครับ
จ้ะ
อืม
แต่ฝั่งทางแม่น้ำลาวเนี่ยก็มีขึ้นสองสามวันแล้วก็ลงไป แต่ของเรานี่น้ำไม่เคยท่วมแต่มาอยู่ยี่สิบกว่าปีเนี่ย
น้ำดีดินดีลูกค้า
น้ำบาดาลนี่สุดยอดเลยใสแจ๋วเลย
เนี่ย อันนี้มีบาดาลหรือประปาชุมชนท่านนี่
ไหน
บาดาลเนี่ยเจาะเองใช่ไหม
ประปามาจากหมู่บ้านนู้นก็มีประปามี
อ๋อพี่ก็เจาะ
เจาะบาดาลก็เจาะจ้ะ
อ๋อพี่ก็เจาะมาเองใช่ไหม
จ้ะของบ้านเราใช้บาดาลกับประปาร่วมกัน
อืม
ใช้ได้หมด
แถวที่ดินแถวนี้เขาขายไร่กันเท่าไหร่
ที่ตรงรีสอร์ทเขาซื้อเนาะประมาณล้านหนึ่งไอ้ตรงนั้นอะไร่หนึ่งอะ
โอ้ล้านหนึ่งเหรอต่อไร่นะ
จ้ะ จ้ะแล้วก็ทีนี้ที่ต่อข้างหลังที่เขาซื้อคือมันเป็นที่ตาบอดแล้วเนาะ
เออ
ออกไม่ได้แล้วเขาก็เลยขายกันไร่ละ
อืม
ตกลงกันได้ต่อรองกันได้
ราคาคุยกับเจ้าของเองเลยนะลูกค้านะ แปดล้านเก้าแสนบาทต่อรองเองเลยนะครับ คุยกันได้นะฮะราคานะฮะ อันนี้ส่วนที่ของรถไถมาดันเมื่อวานไม่กี่วันนี้เนาะนี่ก็สามารถทำสิ่งปลูกสร้างได้อีกนะลูกค้านะ
จ้ะ จ้ะได้
ต้นสักก็มีนะลูกค้า
ตอน จ้ะแต่ก่อนอยากแบ่งล็อกขายไง
อืม
แบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกก็เลยโอ๊ย
ไม่ทำดีกว่า
จ้ะ เราเหนื่อยเราคนเดียว
<laughs>
ผู้หญิงคนเดียวเนาะมันไม่ไหว
อ่ะเราไปดูส่วนของตัวบ้านกัน
จ้ะ
บ้านไหนหลังไหนก็ได้พี่ไม่ต้องเปิด
เอาหลังนี้เอาหลังนี้ก็ได้เนาะ
เออหลังไหนก็ได้
จ้ะมันก็คล้ายๆกันอันนั้นข้างหลังเขียวๆนั่นไปถ่ายในครัวได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวไปดูในตัวบ้านกันลูกค้านะ
รู้จักบอกแคคตัส ไปเดินดูได้เด้อนี่เนี่ย เขาขายออนไลน์เอาเขาลูกเขาไลฟ์ขายออนไลน์กลางคืน
ขายอะไรนะ อ๋อ เป็นเป็นอะไรอ่ะ
เนี่ยเดือนหนึ่งได้สามสี่หมื่นเนี่ย
โอ้ดีนะเนี่ย
แคคตัสจ้ะ เราออกขายออนไลน์อย่างเดียวเลยกลางคืนก็ไลฟ์ขายอาทิตย์ละสองสามวัน
อืม อ๋อพี่พี่ทำเหรอ
จ้ะใช่
อ๋อ
ที่บ้านแล้วก็มีรถพ่วงที่ที่เชียงใหม่ไง
เนี่ยแกทำกิจการอะไรเขาเรียกอะไรนะ
แคคตัส
เทคตัส
จ้ะเอาลองดูสวยๆ
คืออะไรอ่ะ <laughs>
เขาเขาไลฟ์ขายออนไลน์กันเด็กๆลูก
อืม นี่ฮะ เยอะแยะเลยลูกค้า
จ้ะ
แกขายออนไลน์เนาะ
สนใจสั่งได้นะแสนสบายแคคตัสเชียงราย
อ๋อ
ชื่ออะชื่อชื่อร้าน
แล้วก็ย้ายย้ายพวกนี้อ่ะแล้วทำไงอ่ะแล้วพวกนี้ก็ยัง
ไม่ยากพวกนี้ไม่ยากย้ายได้เลยโรงเรือนอยู่ที่ไหนเราก็ขายได้ไงเพราะเราขายออนไลน์เนาะ
อันนี้ก็ต้องย้ายไปภาคไอ
ถ้าไปอยู่อีสานก็ขนไปเลยจ้ะไม่ยาก
อีสานด้วย ฮะ อ๋อ อ๋อ ย้ายไปอยู่อีสานได้เลย
จ้ะ ก็ไปทำโรงเรือนอยู่นู่นเนาะแล้วย้ายไปเราก็ขายออนไลน์เหมือนเดิม มันไม่ลำบาก
โอ้
<laughs> สวยไหม
นี่เพจอะไรนะสารอะไรนะเพจนะ
แสนสบายแคคตัส
แสนสบายเซตอันเราไปดูได้ลูกค้านะ
จ้าฝากด้วยนะ
ฝากด้วยนะลูกค้า อ่ะ ใครชื่อ
ใครซื้อมีหลายราคา
เออสนใจเนาะ <laughs> หลักร้อยก็มี
หลักพันก็มีหลักร้อยก็มี จ้า